ค่ะก็เดี๋ยวมาตอบคำถามพี่กิตินะคะ เรื่องกรอบวันเนาะในกรณีที่มี Sig ค้างกับไม่มี Sig ค้างเนาะตอนเช้าปิดแท่งเนี่ยเราได้ แนวรับแนวต้านของกรอบวันและซึ่งเราจะยึดจากราคาใช่ไหมราคาปิด7โมงเช้าปิดใกล้กรอบไหน ให้ยึดกรอบนั้นเป็นกรอบรับต้านย่อย บวกขึ้นไป 500 จุดจะเป็นแนวต้านเนาะส่วนลบลงมา 500 จุดจะเป็นแนวรับนะคะอ่ะ ทีนี้ในกรณีที่มี Sig ค้างอย่างเมื่อเช้าเนี่ยมี Sig ค้างเนาะเพราะว่า H1 H4 ปิดเป็นรูปแบบ PA buy นะคะ เห็นไหมแท่งนี้นะ ปิดขึ้นมา H1 ปิดขึ้นมาเป็น buy แพท2นะคะ ส่วน H4 เป็น buy แพท3อ่ะ H4 เป็น buy แพท3ชุดนี้ กราฟเนี่ย time frame ใหญ่ H1 H4 ปิดเป็น buy day เอง ถ้ามองแค่เนื้อเทียนมองว่าเป็น buy แพท2นะอ่ะถึงตัว body เขาจะแบบมีไส้บนล่างเหมือน doji แต่ว่าเนื้อเทียนที่เขาปิดอ่ะเขาปิดขึ้นมาชนะแท่ง doji แดงก่อนหน้า ถ้าดูเนื้อเทียนก็คือเขาเป็นรูปแบบ PA buy แพท2นะคะ ทีนี้ time frame ใหญ่เป็นรูปแบบ PA buy ใช่ไหม เราได้แนวรับกรอบวันแล้ว time frame ใหญ่เป็น buy เราจะเล่นตาม time frame ใหญ่ก็คือ รอเขาลงมาเก็บ body อ่ะไอจังหวะรอเขาลงมาเก็บ body เนี่ย เราก็จะดูว่าอ่ะโอเค เราได้แนวรับกรอบวันและเราจะใช้แนวรับกรอบวันเนี่ย เป็นจุดรอ buy จุดแรกนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามี Sig ใกล้เคียง Sig ของ PA buy ใกล้เคียงก็จะใช้บริเวณจุดเช็คของ Sig ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป็น Sig ของ H1 ก็เมื่อเช้าก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะ 5020 แต่กราฟลงไม่ถึงเนาะกราฟลงไม่ถึงกราฟลงมาแค่ บริเวณ 28 นะคะ เดี๋ยวขอเปิด layout time frame ย่อยให้นะ ในเมื่อเช้าตอน ราคาเปิด ราคาปิดแท่ง อ่ะ ที่นินตีกรอบไปตรงนี้เนาะ นี่อ่ะ คือเมื่อเช้าตอนราคาก่อนราคาจะจบแท่งอ่ะ H1 time frame ย่อยอย่าง M5 M1 เขาปิดเป็นรูปแบบ PA sell นะคะ M5 ปิดเป็น sell แพท2ใน M1 เองก็ปิดเป็น sell เนาะทีเนี้ยพอ time frame ย่อยปิดเป็น sell ก็มองว่าเขามีโอกาสลงมาเก็บ body อ่ะมีโอกาสลงมาเก็บ body การเก็บ body ก็คือเราก็จะรอที่แนวรับกรอบวันถูกไหมคะอ่ะพอรอที่แนวรับกรอบวันเนี่ยจังหวะแรกเขาลงมาเนาะ จังหวะแรกลงมาไม่แตะแนวรับกรอบวันดีดขึ้นไปก่อน อ่ะดีดขึ้นไปที่45ก่อน ดีดขึ้นไปที่แนวต้าน ยืนแนวต้านไม่ได้รูดลงมาปิดเป็นแท่ง doji แท่งนี้ก็จะกลายเป็นแท่งอะไร แท่งลังเลเนาะแต่แท่งถัดมาเขาปิดลงมาเป็น sell ต่อนะคะ ปิดลงมาเป็น sell แพท2ต่อเนาะ ไส้เนี่ยลากมาถึงตรงนี้เลย เปลี่ยนแท่งปุ๊บเขาลงต่อมาที่บริเวณ 28 แต่ว่าพอจบแท่ง M5 เบรกเนี่ยเขากลับขึ้นไปยืนกรอบ 5035 ที่เป็นแนวรับได้นะคะอ่ะ พอเขากลับขึ้นไปยืนที่แนวรับกรอบวันได้เนาะนินก็รอเขาย้อนลงมาเก็บ body buy แพท2ของ M5 แท่งเบรกเนี่ยแหละ ไอจังหวะการรอเขาเก็บ body เนี่ยเราก็ต้องดูเขาเบรกกรอบก่อนทุกครั้งอย่างที่บอกว่าถ้า M5 ไม่เบรก ไม่มีการ reject ไส้ปฏิเสธการลงเราจะยังไม่เข้านะคะ แต่อันนี้ก็คือพอเขาเบรกกลับขึ้นมาเป็น P buy กลับมายืนกรอบวันได้เนี่ยเราก็รอเขาย้อนลงมาเก็บ body ที่กรอบเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าไส้อันเนี้ยจังหวะเนี้ยไส้เขายาวเนาะเพราะฉะนั้น SL อ่ะกรอบเนื้ออยู่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่นินจะรอนะคะ กรอบเนื้อที่บริเวณ34เนาะ SL ก็คือต้องวางปลายไส้ที่บริเวณ28เลยนะแต่จังหวะเขาลงมาแตะปุ๊บเขาก็ reject ราคาดึงกลับขึ้นไปได้เนาะ แล้วก็ขึ้นต่อไปตามรอบไปตามรอบ TP นะคะไปตามรอบ TP ของ H1 ก่อนเนาะ H1 แล้วก็ H4 ถึง TP1 ไหม H4 ถึง TP1 นะคะ H1 ครบรอบ TP1 เนาะจังหวะนี้ ทีเนี้ยซ้ายมือตรงเนี้ยก็มีแนวต้านเนาะถ้าเกิดว่าเราจะถือไปรอบ TP2 ของ H4 อ่ะมันก็ ต้องดูการเบรกกรอบอย่างที่บอกว่าเนี่ยจังหวะเนี้ยเขาไม่ยืนเนาะเขาปิดลงมาเป็น sell หัวห้อยไม่ยืนกรอบ5050เขาก็ย่อลงมาก่อนเนาะย่อลงมาก่อนมาที่บริเวณกรอบวันเนี่ยแหละลองสังเกตปลายไส้สิ กรอบวันแนวรับแข็งแรงไหมคะวันนี้กรอบวันแนวรับแข็งแรงนะเพราะว่าลงมาปุ๊บเขาไม่มีแท่งไหนหลุดเลย ไม่มีแท่งไหนหลุดแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อปัจจุบันก็คือวิ่งครบรอบ TP ของ H4 ไปแล้ว อันนี้คือในกรณีที่มี Sig ค้างแต่ในกรณีที่ไม่มี Sig ค้างแสดงว่ากราฟเขาวิ่งครบรอบ Sig ไปแล้วเขามีโอกาสพักตัว ทีนี้การพักตัวของ time frame ไหนก็ต้องดูว่าขึ้นมาวิ่งครบรอบของขา buy พักตัวก็ต้องรอเล่น sell ก็จะใช้แนวต้านกรอบวันในการเล่น sell นะคะ